สายสร้อยห้อยพระครับผม งานถักสีชมพูนะครับเนาะอันนี้ใช้เชือกเทียนเบอร์สองครับ นี่ครับเนาะ ถักหลวงปู่หมุนครับล็อกเก็ตหลวงปู่หมุน งานกำลัง กำลังดูดีครับสร้อยกับบ่เส้นบ่น้อยบ่ใหญ่ครับ สำหรับสายสร้อยที่ ช่างกรถักนี่ก็เป็น ถักลายเปียนะครับถักเปียเปียแปดครับผมเปียแปดเส้น สีชมพูงามนะพี่น้อง นี่ครับในลักษณะ ขึ้นห่วง รังดุมในตัวไปเลยนะเนาะมันก็ได้ดู เรียบๆนะครับง่ายๆแต่ดูหรูหรานะพี่น้อง นี่ครับลักษณะ สำหรับการถักทับนะฮะ สำหรับการถักทับนี่ช่างกรก็จะใช้เชือก ถักนะครับ แปดเส้นคือสี่คู่สี่คู่แปดเส้นครับ ถักลายโซ่นะพี่น้องช่างกรจะถักลายโซ่ครับ หรือว่าลายรังผึ้งนั่นแหละ นะถักแล้วก็มานิดนึงครับเพื่อเป็นการสลับลายให้ดูสวยงามนะครับ ถ้าเราเอาลายโซ่ไปเบิดเลยมันก็บ่งามเนาะ ช่างกรก็ถักลายเกี่ยวครับ ลายเกี่ยวขวาซ้ายนะพี่น้อง นี่ครับมาถักทับเก็บ เก็บด้วยความละเอียดในลักษณะอย่างสี่ครับแล้วก็ บัดนี้เราก็มา ถัก ห่วงนะครับห่วงสร้อยนี่ช่างกรจะถักเขาเรียกว่าถักห่วงแคปซูลครับ ถักห่วงแคปซูล ห่วงแคปซูลแบบสามชั้นนะพี่น้อง ถักแล้วก็มาขึ้น เอ็ดเป็นห่วงเก็บรายละเอียด เก็บรายละเอียดตรงนี้เก็บขวนมันนะเก็บขวนเก็บ ช่วงมุมช่วงยังไงช่วงห่วงครับให้ดูแบบ สวยงามแล้วก็โดดเด่นนะ เก็บเข็มครับมันจะได้เป็นรายละเอียดนะ ส่วนที่นี่พอมาถักหุ้มกรอบพระแล้วครับก็มาถัก นี่สักก่อนจะถักชั้นเดียวนะสำหรับงานถักกรอบพระนะ ถักชั้นเดียวเล็กๆครับ แล้วก็มาเย็บเข็ม เย็บเข็มเก็บเย็บเข็มครับ ให้มันดูเป็นงานที่ละเอียดนะ แล้วก็พอเฮ็ดแล้วเนาะสังก่อนก็มา เก็บห่วงนะนี่ห่วงนี่คือห่วงพระห่วงพระเนี่ยครับ ห่วงนี่จะบ่มีห่วงสแตนเลสครับเพราะว่าบางคนนะเพิ่นใส่ห่วงสแตนเลสไปก็คันนะพี่น้อง ใส่ห่วงสแตนเลสไปก็คันบัดทีนี้พอมันคันแล้วก็ บ่อยากใส่แล้วครับอันนี้ก็เลย ต้องเป็นการเก็บเข็มเก็บห่วง ถักห่วงซึ่งก่อนจะถักห่วงลายเขาเอิ้นว่าถักลายกระดูกงูครับแต่ว่ามีแกนแบบมีแกนครับเพื่อ ความแข็งแรงและความมั่นคงนะ มันสิบ่ยืดนะ เฮาก็มาถักครับทับเข้าไป ถักวนก็เก็บเข็มครับ เก็บเข็นก็มาถักสอดมัดให้แน่นกาวหยอดจักหน่อยนึงนะครับหยอดเพื่อไม่ให้มันแข็งแรงนะ แล้วก็มาเก็บรายละเอียดครับตรงห่วงตรงขวัญนะครับ ก็ดูสวยงามประมาณนี้ครับเห็นพี่น้องเห็นบ่ ฝากไว้น้ำนะฮะ ฝากไว้น้ำครับผม นี่ในลักษณะประมาณนี้ นี่ครับเดี๋ยวสังกรจะใส่ให้เบิ่งนะว่ามันใส่แล้วมันจะดู สวยงามประมาณใดครับผม ครับ เวลาใส่นะความยาวที่อยู่ที่สิบเก้านิ้วพอดีเลยนะ ใส่แล้วก็จะดูโดดเด่นนะเดี๋ยวสังกรจะใส่เบิ่งครับ ตกประมาณนี้ ใส่โชว์กำลังพอดีอันนี้บ่ถึงกับว่ารัดรัดคอมากนะก็จะอยู่ในลักษณะประมาณนี้ กำลังสวยงามครับใส่โชว์ นะลักษณะการใส่โชว์อยู่ประมาณนี้ เห็นไหมครับ นี่ครับกำลังงามเลยนะสำหรับสีผู้ใดที่ชื่นชอบนะก็ สอบถามได้ครับผมสอบถามสักก่อนได้เด้อนี่ครับ อ่ะชื่นชอบกดไลค์ใช้กดแชร์นะครับนะหรือว่ากดติดตามสังกวนเลยนะครับผมขอบคุณหลายๆครับ